สวัสดีครับ
อันหนึ่ง
ได้ครับ
ไม่เอามาก่อน
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาอัปเดตเทรนด์นาฬิกาเป็นไงบ้างคะ
ครับ
recap ให้ฟังหน่อย
ก็วันนี้เป็นโอกาสดีมากๆครับ อันนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วที่ได้ร่วมงานกับ CentralInternationalWatchFair ครับ ก็วันนี้มาแบบวันนี้เก่งใส่แบบ Grand Seiko ฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรือนที่รู้สึกว่าตอนที่เห็นแบบว้าวมาก เพราะว่าสวยมากๆ เพราะว่าเก่งอ่ะเป็นคนที่แบบชอบนาฬิกาที่เป็นหน้าปัดวงกลม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบชอบสายหนัง ใช่ครับ ชอบสายหนังมากๆ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบสามารถใส่ได้กับทุกลุคเลย แล้วเราเป็นคนที่แบบชอบของวินเทจอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนเป็นสายคลาสสิก
ใช่ คลาสสิก แต่ยังไม่มีเวลาแบบรวบรวมของ แต่แบบเวลาถ้าแบบแต่งตัวเก่งก็จะมีความกลิ่นอายของคลาสสิก มีกลิ่นอายของพ่อครูหน่อยๆอะไรแบบนี้รู้สึกว่ามันเหมาะ กับช่วงนี้มากๆที่เขมจิรา on อยู่
เป็นคนสะสมด้วยไหมคะ
เป็นคนสะสมไหม อยากสะสมฮะ ใช่ จริงๆก็มี 2-3 เรือนที่แบบได้มาแล้วก็เก็บไว้อยู่ ใช่ครับ ตอนนี้ก็มองหานาฬิกาอยู่ ก็พี่ๆสามารถแนะนำได้ หรือว่าพี่ๆคนไหนแบรนด์ไหนอยากจีบก็ จีบได้
ขายตรงนี้เลย
พี่ พี่ Grand Seiko ก็จีบได้ครับ ครับ
ขายตรงนี้เลย
ขายเลย ครับผมแต่สวยสวยมากเพราะว่าตัวหน้าปัดเขาเป็นแบบคอนเซปต์
เอาฝากงาน
Moonlight ครับ ก็เป็นไม้ที่แบบทุกคนน่าจะเคยเห็นใน Seiko หลาย ๆ เรือน แต่อันนี้เป็นเรือนที่เป็นไม้ที่แบบ คอนเซปต์แบบกลางคืน ก็รู้สึกว่าหน้าปัดแบบเขาสวยมากครับ ใช่
ฝากงานนะคะฝาก
ครับ ก็ยังไงขอฝากด้วยนะครับ CentralInternationalWatchFair นะครับ ก็ทุกคนสามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ มีเลือกหลากหลายแบรนด์เลยนะครับ
มาช่วยกัน
ที่สำคัญคือแนะนำเลยนะครับ Seiko นะครับ คอลเลคชันนี้แบบสวยมากๆเลยครับ นี่
วันนี้ฉายเดี่ยว
ครับ
วันนี้ฉายเดี่ยว
วันนี้ฉายเดี่ยวเลยเป็นไงบ้าง่
ใช วันนี้ฉายเดี่ยวก็จริงๆก็ แอบจะเจอน้องตอนเช้าแล้วว่าน้องมีงานรับอะไรใช่ก็บอกว่าวันนี้แบบพี่มางานนะมาแบบมางานนาฬิกาใช่ว่าปีที่แล้วก็มาใช่
แล้วมีตัวไหนเล็งไว้แบบเหมาะกับน้องไหม
จริงๆรู้สึกว่า Seiko ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่แบบรู้สึกว่าเข้ากับ character น้องดีครับอย่างตัวน้ำปิงจะมี character ที่รู้สึกว่ามีความ หวานมีความแบบความเข้มแข็งอยู่ในนั้นอะไรแบบเนี้ยหน้าปัดกลมหรือว่าสายหนังก็รู้สึกว่ามันเข้ากับน้องดี ใช่
แล้วออกงานถี่ขนาดนี้เราดูแลสุขภาพยังไงคะ
ดูแลสุขภาพยังไงล่ะจริงๆช่วงนี้เรียกว่า balance ดีกว่า <laughs> ดูแลอาจจะยังแต่ก็พยายามแบบ นอนให้พอฮะแล้วก็พยายามดื่มน้ำทานอาหารอะไรแบบนี้ แล้วก็ balance เรื่องเวลาเพราะว่าจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่รับงานด้วยแล้วก็ มีถ่ายเขมจิราฮะก็ยังไม่จบจริงๆอีกไม่กี่คิวก็จบแล้วครับก็น่าจะรู้สึกว่าน่าจะ balance ได้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ใช่น่าจะหนักช่วงนี้แหละเพราะว่ามันมีช่วงถ่ายแล้วก็ช่วงรับงานไปด้วย ครับ
เป็นยังไงคะบรรยากาศดู EP 7กับ EP 8กับออกกับแฟนคลับครั้งแรก
โอ้โห จริงๆ เรียกว่า EP 7 ก็ทุกคนแบบเยอะแล้วอะไรแบบเนี้ยเรารู้สึก happy แล้วก็มีแบบมีธีมทุกอย่างที่มันเข้ากับ EP 7 มากๆเลยฮะตอนนั้นที่แบบเราคิดกันมาแล้วเราเลือกเพลงด้วยที่เหมาะกับ EP 7 EP 8 ก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่ทุกคนน่าจะว้าวเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่ง EP ที่มีหลากหลายตัวละครเข้ามามีหลากหลาย dynamic ที่มันเปลี่ยนไปหลากหลายอารมณ์มากๆ แล้วก็ มี love line มีเพลงให้ทุกคนแบบรอฟังอะไรแบบนี้ใช่ ซึ่งปล่อยวันนี้ด้วย
เพราะว่าบอระเพ็ดหรือเปล่าคะที่ทำให้ทะลุ7
2 ทุ่ม
ล้าน
อะไรนะครับ
เทรน 7 ล้าน
ครับก็อาจจะใช่นะ อาจจะใช่ฮะใช่ก็ จริงๆก็ EP 9 ก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่อยากให้ทุกคนรอติดตาม ใช่ ทุกคนอาจจะมองว่าที่ผ่านมาขมแล้ว EP 9 อาจจะขมกว่า
อันนี้ spoil
อันนี้ spoil เรียกว่าใช้แบบรสชาติแล้วกันใช้ความขม ครับผม
ก็คือจากหวานเจี๊ยบไปสู่ขมปีเลย
ก็อาจจะมีหวานบ้างเพราะว่าฟ้าทลายโจรก็ยังหวานได้เลยใช่ครับ
เซอร์ไพรส์ไหมคะแฟนคลับแต่งตัวแบบสุดยอดมากมาหาวัน EP 7แล้วก็ EP 8
โอ้โห จริงๆเซอร์ไพรส์มากๆฮะทั้งพี่ๆแฟนคลับเก่งน้ำปิงแฟนคลับเติ้ลเฟิร์สรวมถึงแฟนคลับแบบนักแสดงทุกคนเลยทุกคนแบบ create มากๆเรื่องการแต่งตัวอะไรแบบเนี้ยใส่มาเป็นแบบเป็นเทวดาบ้างอะไรแบบเนี้ยแต่งเป็นลำพึงบ้างอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่า ขอบคุณทุกคนมากๆที่สร้างแบบสร้างกระแสนี้ขึ้นมาแล้วก็ร่วมเล่นไปกับพวกเราทำให้มัน ทุกคนได้เห็นว่าเขมจิราแบบมีหลากหลายให้ทุกคนได้เล่นนะ
Cover เป็นพ่อครูก็
ครับ
เยอะ
ใช
<laughs> ในโซ่เชียล
คือเก่งอ่ะ
เริ่มมีเยอะละ
ไถใช่ไหมก็จะมี cover ที่แบบเป็นพ่อครูแบบแต่งชุดมาใส่ลูกประคำอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเป็น มีพี่ๆพี่ๆต่างด้อมอะไรแบบเนี้ยก็เอาแบบพ่อครูไปเล่นกับเมนของแต่ละคนอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากที่ ขอบคุณทุกคนที่แบบเผยแพร่เขมจิราแบบ ออกไปแบบกว้างมากๆเลยครับก็
มีเห็นใครที่แบบ cover เราแล้วแบบอ๋อแบบเหมือนมากหรือแบบโดนใจเรา
ครับ เหมือนมากเหรอฮะก็จริงๆเยอะ <laughs> เยอะเยอะเยอะฮะอาจจะขอโทษที่จำชื่อได้ไม่หมดอะไรแบบนี้แต่ก็ <laughs> ก็เก่งเลื่อนเลื่อนดูแบบเยอะเยอะมากครับก็พี่ๆใน TikTok ก็
เออ
ครับเยอะเยอะครับ
เรียกว่าดูผ่านตาทุกคนเลย
ก็จริงๆก็มีผ่านบ้างมีกดไลค์บ้างโดยเฉพาะแบบคอนเทนต์ที่ มันเกี่ยวกับเพลงแล้วแบบมาใส่ในเพลงอะไรแบบเนี้ยเราแบบ เราจะ emotion แบบค่อนข้างเยอะอะไรแบบเนี้ยใช
พูดถึง่เพลงแล้ววันนี้มีปล่อยเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้มีปล่อยแบบเป็น OST ครับชื่อเพลงว่ามนตราก็ทุกคนน่าจะได้ฟังกันนิดนึงแล้วใช่ ซึ่ง
ได้พี่แอมมาแต่งอีกแล้วใช่ไหมเอ่ย
ใช่ก็ได้พี่แอมมาแต่งอีกแล้วครับก็ขอบคุณพี่แอมด้วยครับ <laughs> ก็แต่ละเพลงคือโอ้โห แบบมันขลังจริงๆฮะใช่ก็ขอบคุณพี่แอมที่เอ็นดูมากๆก็ตั้งแต่โปรเจกต์แรกเลยจนถึงมาโปรเจกต์ที่2พี่แอมก็ยังแบบถ่ายทอดความรู้มอบโอกาสให้ตลอดขอบคุณดูมันดีด้วยขอบคุณดูมันดีฮะก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่น่าจะทำให้ทุกคนแบบภูมิใจแล้วก็ว้าว
ถ้า
OST
ถ้ายอดวิวถึง1 ล้านภายในไม่ถึง24 ชั่วโมงนี่มีเซอร์ไพรส์ให้แฟนคลับไหมคะ
เซอร์ไพรส์เหรอฮะ จริงๆจริงๆก็มีคอนเทนต์แบบสต็อกไว้อยู่ฮะใช่ก็อาจจะพูดตอนนี้ไม่ได้ <laughs> ครับใช่
มี OST ที่แบบจะรอออกอีกไหมคะ แบบของเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยพอจะ spoil ได้ไหมแบบตอนไหน
จริงๆจริงๆก็มีของพี่เติ้ลนะมีของพี่เติ้ลที่รอปล่อยอยู่เหมือนกันครับก็ทุกคนน่าจะได้ยินมานิดนึงแล้วล่ะใช่ครับก็จริงๆมีน้องสมมุติด้วยช่วงนี้ก็ฝากทุกคนแบบ ฟังน้องสมมุติด้วยของน้ำปิงนะครับก็เป็นเพลงแรกของน้องเลยอยากให้ทุกคนแบบเอ็นดูแล้วก็ support น้องด้วยนะครับผมตอนนี้1 ล้านวิวแล้วใช่ ฝากพี่ๆทุกคนแบบ
จะมี featuring ไหมคะกับน้องน้ำปิง
ฟังด้วย โอ้ยเดี๋ยวจริงๆมีคิดเหมือนกันครับว่าแบบจะร้องกับน้องอยู่ใช่ครับ ก็รอฟังรอฟัง
ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจพี่อ้ำ
ครับ
ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจพี่อ้ำพี่อ้ำแบบว่า
โอ้
<laughs> กรีดอยู่ตอนนี้ลืมแล้วซีรีส์จีน
ครับผม
มาเป็นหวานใจ
ก็ขอบคุณพี่อ้ำมากๆเลยครับจริงๆก็เซอร์ไพรส์ตั้งแต่ติดต่อแบบเข้ามาแล้วก็น้ำปิงบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะได้ร่วมงานกับพี่อ้ำนะอะไรแบบเนี้ยแล้วก็พี่อ้ำแบบโปรโมทให้เต็มที่เลยครับก็เดี๋ยวเจอกันวันงานครับใช่
จริงๆ
ครับ
มีความชื่นชอบพี่อ้ำอยู่แล้วหรือว่าติดตามพี่อ้ำอยู่แล้ว
ใช่จริงๆเก่ง เก่งเก่งติดตามผลงานพี่อ้ำมาตั้งแต่
ดีๆนะดีๆนะ
เก่ง
มาตั้งนานแล้ว
ติดตามผล
ตั้งแต่ก่อนเข้าวงการ
ติดตามผลงานพี่อ้ำมาตลอดผลงานของพี่อ้ำเลยใช่ครับก็รู้สึกว่าอุ้ยแบบมันเป็นโอกาสที่เราไม่เคยคิดเลยนะว่าแบบเด็กคนหนึ่งจะวันหนึ่งจะมาร่วมงานกับพี่ๆแบบเบอร์ใหญ่ได้อะไรแบบเนี้ยได้เจอแบบพี่ๆในวงการรู้สึกว่า เป็นอะไรที่เกินความคาดหมายของเก่งมากๆก็ขอบคุณ พี่ๆทุกคนในวงการครับที่เอ็นดูครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนเลยก็หวังว่า งานข้างหน้าก็พี่ๆ ดาราทุกคนก็ชวนไปได้ครับไปทำงานได้
จารึกไว้ในประวัติเราได้ว่าพี่อ้ำเขาไม่เคยแบบว่าสุแบบกรีดใครอะไรอ่ย่างเงี้ยเนาะจะ
ใช ก็ ทุกวันนี้นั่งนั่งนับว่าเฮ้ยเราจะได้แบบเจอพี่ๆคนไหนบ้างที่เป็นแบบเบอร์ซูเปอร์สตาร์อะไรแบบนี้หรือคนในวงการก็ทำคอนเทนต์กันอะไรแบบนี้รู้สึกว่าอุ้ยมันเป็นช่วงที่แบบ happy มากที่ได้ทำงานแบบหลากหลายได้เจอกับทุกคนหลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็นนักแสดงผลงานเพลงอะไรแบบนี้รู้สึกตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
เจอแล้วจะเขินพี่อ้ำไหมเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวไปวันงานจริงจะเขินพี่อ้ำ
ก็เก่งว่า น่าจะสนุกฮะเพราะว่า จริงๆมีน้ำปิงอยู่ก็เก่งรู้สึกว่าวันนั้นน่าจะเป็นวันที่ คอนเทนต์น่าจะเยอะมากๆทั้งน้ำปิงทั้งพี่อ้ำน่าจะแบบคุยกันสนุกใช่ใช่เดี๋ยวรอดูคอนเทนต์ที่แบบจะออกมา ครับไอ้ตอนนี้นั่งคิดแล้วเอ้ยไปเก่งน้ำปิงจะทำคอนเทนต์อะไรกับพี่อ้ำดีใช่ ครับ ใช่
โอเคเดี๋ยวฝากงานนี้หน่อยค่ะ Central International
ครับ ใช่ครับ ก็ยังไงไปขอฝากด้วยนะครับ งาน CentralInternationalWatchFair นะครับ ก็ใครที่ชอบนาฬิกานะครับสายใช้สายสะสมนะครับ ก็สามารถมาดูที่นี่ได้มีให้เลือกหลากหลายแบรนด์เลยนะครับ ผมก็ยังไงขอฝากด้วยนะครับ ก็ขอฝาก Grand Seiko ด้วยนะครับ ก็บอกเลยว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งคอลเลคชันที่แบบอยากให้ทุกคนได้มาเห็นกับตาเนื้อจริงๆนะครับ น้องสวยมากๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องเล่ามีเรื่องราวหลากหลายให้ทุกคนได้สัมผัสนะครับ ก็ขอฝากด้วยครับผม
ก็ฝากผลงานด้วยเลยค่ะ
ครับก็ ผลงานนะครับก็ตอนนี้เขมจิราต้องรอด EP จะ9ครับผมจะ9เข้าสู่ EP ที่ 9 แล้วนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับ ฝากบอกต่อ ฝากดู ฝากทำคอนเทนต์ ฝาก support ทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่คลึกครื้นมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนส่งต่อ สิ่งดีๆ แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เลยนะครับ ให้ส่งน้องให้ไปได้ไกลที่สุดเลยนะครับ ใช่ แล้วก็ฝาก OST ทุกผลงานเพลงในเขมจิราต้องรอดด้วยครับ แล้วก็ผลงานส่วนตัวด้วยฮะปีนี้มีให้รับชมแน่นอนครับ ขอบคุณคร
ขัอ insert วิดีโอหน่อยค่ะ
บ ขอบคุณครับ ได้ครับ
วิดีโอนะ สไลด์การออก โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เก่ง
ขอภาพนิ่ง
เอาแบบไม่โชว์บ้าง
ได้ครับ
เรียบร้อย
ขอภาพนิ่งหน่อยค่ะภาพนิ่งกันก่อนนะ
ไม่มีไมค์
หนึ่งสองสามโอเคค่ะโอเค
ข้างไหม
หมดเสือกแล้ว
ขอตรงนี้ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
เก่งเดี๋ยวพี่ขออีกที
ขอกล้องนี้ค่ะ เอาตรงกลางก่อนตรงกลางก่อน พี่เก่งข้างๆค่ะพี่ขอขยับข้างๆขยับไป วิถีแม่